มันยิงลำบากแล้วก็
แล้ว ยังไม่จบตรงนี้
โอ้ยน็อก
ต้องลงแล้วเบลมอสครับผมเก็บบอสเซอร์ไปเบลมอสเก็บไปแล้วโนด้าเก็บแม็กโซนัสไปเหมือนกันครับไปถึงหน้าหนึ่ง
เปิด
ระเบิดมาลูกนี้อีอารีนาฟารอส
บึ้ม
บึ้มครับผมตรงนี้ติ๊กแซกฮะ
โอ้โหดิกแซก โอ้จัดให้เลยฮะตรงนี้เหลืออลิมิเต็ดคนเดียว
ครับชาเปอร์เข้ามาอีกหนึ่งครับชัยวัฒน์เข้ามาอีกหนึ่งโอ้โหตรงนี้มีทั้งหมด
การโมเมนต์
เฮ้ย
ห้าทีมแล้วจัดโมเมนต์เข้ามาระเบิดทิ้งไว้
เรียบ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ครับวิ่งออกมาผมว่าชัดเจ
จ้าเอ
นโอ้
รออยู่นาน
ไม่คาดคิดครับผมมุมนี้ เปิดยอดไม่มีสเปซแล้วโอปอนได้บอลบาสได้โอ้ไม่ในสองลูกแล้วปิดท้ายโดยแม็กซ์โซนัสด้านหลังเบลมอสยิงคอร์สข้ามหัวได้
แล้วหนึ่งไปสอง
ยู เอ็น คิว มาผมชาร์เปอร์เดินเครื่องหกคิวไปแล้วแกะสลักแล้วเป่าไป
ยังไงครับผมแล้วเป็นตัวฉีกด้วยนะนี่ฮะโดนเก็บงานโดยเบลมอสเรียบร้อยคนครับ โอ้ลาลิมิเต็ดนี่ไงออกก่อน
โอ้โหเรียบร้อยครับ
ไปก่อน
คุณสามครับ แล้วเป็นตีน้อยวีพีทีจัดให้ครับผมทรงอินฟินจบอันดับที่เจ็ดไป
ใช่ครับ
มาดูมุมนี้กระโดดขึ้นเอา timing timing ผมว่าแล้วเบลมอสฉลาดจัดเลยครับ
เรียบร้อย
โอชิโกโย
อาศัยจังหวะฉาบฉวยฮะตรงนี้ ขึ้นมาพอดีครับ
มิดเดินหลังแตกสี่เจ็ดเกมมิ่ง และอาร์สปอร์ตตำแหน่งเจอหน้าหลังเลยเอเจขอเพชรจอดใส่จ็อบแจ๊บได้โอ้ยกลายเป็นว่าเสียก่อนเลยครับ
ใช่ครับ แต่มาตอนนั้นเก็บจับแจ๊บไปฮะยังไม่ได้คิวครับผมตรงนี้
เอ้า
โอ้ยตีน้อยยัดใส่ทางของดาแคลรี่ครับน้องดาวลงไปอีกหนึ่งครับผมเบอร์ริวสเปรย์ไปดอกนี้โอ้โหแล้วกูไปเก็บทางของจูเลียกับเจ้าแมนครับโอ้โหอยู่นอกเรดาร์แล้วก็ออกหมดเลยครับผม
โอ้ยเลย เรียบร้อย
ครบด้วยเกมนี้และดักแมนไหลตายเป็นเบลมอสที่ได้มาครับ
ครับ แม็กโซนัสฉีกซ้ายอยู่มุมนี้โอ้ยโดนแท็กเอาลาว เอ็ม ไอ ที เอส แล้วแม็กโซนัสมาพอดีเปิดหนึ่งก่อนแล้วเลือดไม่เต็มเก็บสองหรือเปล่า
เปิดสองจะเก็บสองนั่นอะ
เก็บสองแล้วหมดเลย
มาเทสสี่อย่างไวเลยโดนอะไรวะน่ะ
เรียบร้อยโอ้โห
ถือกระทะหวด
เอ้ย
คนเดียว
รั่ว
เอาดิ เอาดิ
คนเดียวยังไง
รั่ว
ยังไงเอาเป้า
ถ้าตีน้อยควักปืนมาบันเทิงนะควักไปควักปืน
มาดิมาดิตีน้อย
ยิงเลย
ตีน้อยเอาดิไฟ
เออรีเฟกกลับมาวัดกันหน่อยติดหัวเหลือจะเชื่อทิกแซกเดินสุดเดินสุดมาโรเล็กถอยเล่นแล้วโรเล็กต้องยื้อยื้อไม่ไหวแซกเก็บโรเล็กอีกหนึ่งครับ
โอ้หัว ใช่ครับผมกาเบดยากแล้วครับแมทก็ไปคิวสติลอีกแล้วครับผมโอ้โหลำพูน
โอ้โห
เอาครับแล้วเรียบร้อยเลยครับผมออกไปสองทีมพร้อมกันเลยฮะเป็นกาเบดแล้วก็อาร์มบูรี่เกมมิ่งนั่นเองครับ
แม็กโซนัสคูณสองหูเชิงกันหนามากแล้ววงดีหนีทั้งคู่ครับ
เอาละครับวงก็เริ่มขยับมาแล้วด้วยซ้ายมือชัยวัฒน์ฉีกออกมาแต่ว่าเนี้ยตีน้อยไปได้เคมนะที่นาย โอ้โหนี่ล็อกซ้ายไว้สุดแล้วแล้วก็ติด
เฮ้ย
อุ้ย
หัวไป
เอาแต่เจ็บเหมือนกันครับผมแล้วซิกแซกเก็บโอลิมปัสได้ทางด้านหนึ่งยังไงไม่ได้น้อยส่วนซิกแซกไปเหมือนกัน
เอา
ยู เอ็น คิว ได้ปอเชสครับ โอ้แล้วตีน้อยแต่มุมนี้สวยจัดเลยครับ
มาซูลีกปั๊มเลือดขึ้นมาได้เพื่อนน็อกอยู่หนึ่งหายไปหนึ่งโอเรมปัสครับผมหูไฟนี้ตึงจัดอินฟินไม่จบไดเข้าหา
โอ้
เอ จี โมโลท็อปไปก่อนขวาล่างสเปย์เก็บได้ไหมสเปย์ยังเก็บไม่ได้เดินล่างต่อมุมนี้ก็เดือดจากรอบตัดพิเศษโฟสุดท้ายไม่ไหวชัยวัฒน์จบอันดับที่เจ็ดไปก่อน
ไม่ไหว
โอ้โห และชัยวัฒน์ได้คิวนี้ หรือจะเป็น Sharper เรียบร้อยแม็กโซนัสตัดได้และสามออกจากเกมโดยเบลมอสครับหนึ่งคิวครับ
เรียบร้อย
Sharper Esports วิหลายอย่างแตกไปด้วยแล้วอาจารย์กรูมเรียบ
ครับผม โอ้โห
โอ้โหขอมานานครับ
โอ้โห Sharper ก็ไม่ปล่อยนะน่าจะรู้ครับว่าเพราะว่าตอนแรกเหมือนแถวเราลงสองคนแล้วเห็นก่อน
เฮ้ยเห็น โอ้ลาก
แล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
control recoil ดีจัดนะซิกแซกช็อตนี้ ตีน้อยขับมอเตอร์ไซค์ปาดหน้าชนเหลือจะเชื่อตีน้อยชนเลย
โอ้โห
ผมจะหลุด
ชน ชนแล้วลงมายิงเลยนะตรงนี้
ใช่ครับผมเอาคืนกันไปเอาคืนกันมาตรงนี้
มุมนี้ตะกี้ต้องทิ้งรถครับเพราะว่าระเบิดหยอดมาสองลูกแล้วหยอดแม่นด้วย
ด่วนครับด่วนครับโอ้โหแล้วเป็นเบลมอสฮะไวกว่าครับผม
โอ้โหโล่งไป
เกมไปครับเมจิกยากแล้วนะเกมนี้
เมจิกน่าจะต้องไปครับเมจิกน่าจะต้องไปซิกแท็กโดนเจเยอร์เคาะเข้าหัว เลียนคิวโดนระเบิดแล้ว
ไม่รอด
เรียบร้อยครับเหลือสี่ทีมครับผมได้
เรียบร้อย
ปีบอมแล้วดูว่าเอ็มเอสเอามาแล้ว
สเปร ย์ไปแล้วเรียบร้อยหนึ่งเบลมอส
เฮ้ย
อุกระสุนมาพอดี
แล้วหายสองไหมจะหายสอง
ลากอีกหรือเปล่าลากอีกหนึ่ง
เอ้ย
แล้วสาม
แล้วกำลังหายสามหาย
แล้ว ลากอีกหนึ่ง
เรียบร
สามเอ็มเอสซีวิกฤตแล้วท่านผู้ชมครับร่วงลงมาอันดับที่สามร่วงมาผม
้อย
โอ้ย
แล้วดูมาตรงนี้เบลมอสยังไม่จบครับผมโพพมูด
เพอร์โมด ปิดเลยหรือเปล่า
เจมได้เช็คซิ่งไปครับผม
เฮ้ยจะเน็ตจะเน็ตดักทางรถโอ้โหเบลมอสช็อตนี้
แล้วไม่ได้แกะสลักหน่วงไว้เรนอจีอาร์ล่วงไปก่อนเบอร์มูดแล้วตัวนี้โดนเด่นไหมไม่โดนแล้วเป็นตัวตัดอีกหนึ่งเรียบร้อยครับผมเบอร์มูดจบสิบห้ากันยังไงครับ
เรียบร้อย
Sharper แปดยัดมาแล้วเห็น
แล้วตาย
อ้าว
เรียบร้อย
เอา
เรียบร้อย
ชา
ชาร์
ชา
ร์เปอร์
เปอร์อี
เปอร์อี
อีสปอร์ต
สปอร์ต
สปอร์ต
โอ้ยอะไรวะเนี่ยมันมีหลายอารมณ์มากฮะทุกทีมทุกทีมหลายอารมณ์ครับแต่เราคือดีใจส่วน
โอ้โห